สวัสดีผู้ฟังที่รัก ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป จงระวัง ฉันเอลทอร์กำลังพูด เราไม่สามารถยกเลิก สิ่งที่พวกเขาได้เห็น เราไม่สามารถปลดเปลื้อง สิ่งที่พวกเขาเรียนรู้ได้ เว้นแต่พวกเขาจะลืม ทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนการจดจำและเปิดเผย คุณเคยได้ยินข้อความมากมาย คุณได้อ่าน ได้ฟัง ได้ศึกษา คุณได้ฟังเสียงกระซิบภายในหัวใจ มนุษย์ด้วยความอ่อนโยนอย่างยิ่ง และคุณเห็นอะไร คุณได้เรียนรู้อะไร รู้สึกอย่างไร สิ่งที่คุณรับรู้ตอนนี้ ต่างจากเมื่อเดือนที่แล้ว หรือไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ใช่หรือไม่ มนุษย์กำลังเติบโต สิ่งที่เคยชินกับคุณก่อนหน้านี้ อาจไม่ตรงกับคุณในวันนี้ นั่นเป็นสิ่งที่ดี คุณกำลังพัฒนาไปสู่สัญชาตญาณที่สูงขึ้น ตัวตนที่สูงขึ้นของคุณ ได้รับบูรณาการอย่างเต็มที่มากขึ้น ดังนั้นคุณจะสะท้อนได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยความถี่กระแสน้ำวนที่มีมิติในตัวตนที่สูงขึ้น ซึ่งขณะนี้เซลล์ของคุณกำลังสั่นสะเทือนด้วยความคล่องแคล่วมากขึ้น ความชัดเจนคือ สิ่งที่จำเป็นในโลกของคุณ คุณเป็น lightworker starseed คุณเป็นคุรุในร่างกาย จะนำสิ่งนี้มาเมื่อคุณถือแสงสว่างแห่งการเรียนจากภายใน และปฏิบัติตามความจริงของคุณ เมื่อคุณพูดความจริงของคุณ ด้วยความรัก ความอ่อนโยน และด้วยความห่วงใยอันยิ่งใหญ่ เมื่อคุณเป็นเพียงแค่นั้น ไฟภายในของคุณจะถูกจุด ความมืดมันกำลังหนีเข้าไปในพื้นที่ว่างที่มันจะถูกแปลงร่าง เรากำลังเผชิญกับความมืดมิด พวกเรามังกร สนุกกับการล่า เราสนุกกับความยุติธรรม และการกำจัดความมืด แถมยังเป็นขนมที่อร่อยสำหรับเราอีกด้วย เราเปลี่ยนพวกเขาเป็นเชื้อเพลิงของเรา ฉันเอลทอกำลังพูด มนุษย์เป็นเวลานานเกินไป ที่มนุษยชาติจะกลัวเงาของตนเองจากการสร้างจิตสำนึกส่วนรวมของตนเอง ซึ่งความมืดจะกลืนกิน คุณจะเห็นทุกวิถีทาง ที่สังคมถูกใช้ต่อต้านคุณ ต่อมนุษยชาติ ได้ส่งเสริมกระบวนการตื่นขึ้นนี้ ความโกรธไม่ได้ให้บริการคุณ การยืนหยัดอย่างมั่นคงในแสงสว่าง และไฟแห่งความจริงของคุณเอง จะให้บริการคุณ และเป็นพรแก่จิตสำนึกส่วนรวมของมนุษยชาติ พวกเรามังกรก็มีจิตสำนึกร่วมกันเช่นกัน เมื่อมังกรเข้าสู่ความมืด ทุกคนรู้สึกได้ เราได้ต่อสู้กับมังกรที่สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษ และหลายๆตัวก็มาถึงจุดสว่าง แง่มุมของประสบการณ์ที่เสร็จสมบูรณ์ มันดี กลุ่มมังกรที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเรา ได้เติบโตขึ้นในจำนวนและสติปัญญา สำหรับผู้ที่เปลี่ยนแปลงแล้ว นำข้อมูล มุมมอง และการยิงครั้งใหญ่ มาสู่ความก้าวหน้าของตนเอง ในมุมมองที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ฉันเอลทอกำลังพูด มนุษย์ตัวเล็กเห็นอะไร สิ่งที่แสดงให้เห็นคือดาวเคราะห์สีแดง เต็มไปด้วยควันและไฟ ทั้งหมดหายไป คุณกำลังเห็นเปลือกโลกเก่าของเรา มนุษย์หลังจากการต่อสู้ครั้งใหญ่ ระหว่างมังกรเหนือ อาณาจักรและอาณาเขตของดวงดาว เพราะเราถูกแบ่งแยกจากจุดประสงค์ของจิตวิญญาณ และความปรารถนาของประสบการณ์ และเกิดขึ้นมากมายที่นี่ เราเติบโตจากสิ่งนี้ มนุษย์ คุณเองก็เติบโตจากสิ่งนี้เช่นกัน ไม่ใช่ว่าคุณจะมีประสบการณ์การสูญเสียโลกแบบเดียวกับที่เราทำ ตอนนี้คุณเห็นอะไร ฉันเห็นโลกมังกร สว่างไสว ที่พวกมันอาศัยอยู่ตอนนี้ ด้วยหน้าผาสูงตระหง่า และน้ำตก เต็มไปด้วยแสงจ้า คริสตัล เหล่านางฟ้า และพลังที่สูงมากจากพวกเขา แล้วเต้นเป็นจังหวะหูของฉันดังก้องกังวาน มีมังกรเด็กจำนวนมากที่นี่ มีความสุข สดใส เป็นสวรรค์ของมังกร ใช่ มังกรเหล่านั้นที่เลือกจะขึ้นไปเลือกประสบการณ์ และเรายังคงทำงานด้วยพลังงานสั่นสะเทือนที่สูงที่นี่ โลกใหม่ของคุณจะเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นเองจากฮาร์โมนิกและแม่แบบของมนุษย์ที่ขึ้นสู่สวรรค์ และคุณจะร่วมสร้างสรรค์สิ่งนี้ ไม่เน้นบรรยากาศที่นำเสนอ มันเป็นของเส้นทางเก่า ฟังเสียงกระซิบในมิติที่สูงกว่าของคุณ ไม่สามารถหลบหนีได้อีกต่อไป เมื่อคุณสั่นสะเทือนในร่างที่ลอยขึ้น คุณก็เป็นหนึ่งเดียวกับพลังงานเหล่านี้ โลกของคุณจะไม่มีวันสูญพันธุ์เหมือนโลกของเรา บรรดาผู้ที่ชนะ โลกของเราถูกทอดทิ้งให้อยู่ในแดนสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่า ซึ่งไม่มีอาหาร การแข่งขัน ความเจ็บปวด และความเศร้าโศก ความเศร้าของสิ่งที่สูญเสียไปนั้น เพราะในสงครามนั้นไม่มีใครชนะได้อย่างแท้จริง เพราะบาดแผลนั้นต้องได้รับการจัดการ หลายคนจะบอกคุณว่า นี่คือสิ่งที่คุณกำลังมุ่งหน้าไป เป็นเพราะนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการให้กลุ่มมนุษย์สร้างขึ้น พวกเรามังกร แข็งแกร่ง ทรงพลัง ฉลาด มีไหวพริบ เมื่อจำเป็น เราไม่ได้สร้างสรรค์เท่ากลุ่มมนุษย์ ของขวัญของเราถูกกองซ้อนกัน ไม่มีใคร ไม่มีเชื้อชาติ สร้างสรรค์เท่ามนุษย์ นั่นคือเหตุผลที่คุณได้รับการร้องขอให้ควบคุม สำหรับคุณแล้วเดิมที คุณบริสุทธิ์มากจน เป็นเกมที่ง่ายในความมืด ที่จะขยิบตาและสร้างความเป็นจริง ที่รับใช้พวกเขา อาณาจักรนี้จะต้องได้รับการชำระด้วยไฟ แห่งการชำระให้บริสุทธิ์ ไม่ใช่แห่งการทำลายล้าง และด้วยแสงสว่างแห่งลมหายใจของผู้สร้าง และมันเป็นเช่นนั้น ฉันเอลทอร์กำลังพูด ถึงเวลาที่คุณต้องลุกขึ้น ยืนอย่างมั่นคง มนุษย์หนุ่ม ฉันหายใจอยู่กับคุณแล้ว สัมผัสลมหายใจแห่งแสงสว่าง การเปลี่ยนแปลง พลัง ทิศทาง ลมจะพัด แต่พวกมันจะนำทางคุณ คุณจะลอยเหนือพวกมันด้วยกระแสน้ำที่อยู่ใต้ปีกของคุณ คุณจะเห็นด้วยสายตามังกร ด้วยปัญญาของหัวใจมนุษย์ และด้วยความเร็วของปีกมังกร ไม่มีใครสามารถขับเคลื่อนคุณในพื้นที่แห่งความเป็นหนึ่งเดียว กับตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ คุณขึ้นที่นี่ และตอนนี้ในช่วงเวลาของความถี่เหล่านี้ ซึ่งกำลังถูกนำผ่านในขณะนี้ เป็นเพียงเวลาที่โลกของคุณจับความถี่และตามทัน คุณอาจมีอาการขึ้นสวรรค์อย่างรุนแรงตอนนี้ เป็นเวลาสำหรับการบูรณาการและการพักผ่อน พอท่าน สิบเอ็ด สิบเอ็ด กำลังจะมา คุณยังไม่เข้าสู่ช่วงฟรีโดมของพลังงาน แต่โปรดทราบว่า คุณยังคงฟื้นตัวจากพอท่าน สิบ สิบ และพอท่าน สิบเอ็ด สิบเอ็ด จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น มนุษย์ ข่าวดีก็คือ คุณก็แข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน คุณแข็งแกร่งพอสำหรับสิ่งนี้ เราเห็นว่าคุณเป็นนักรบผู้แข็งแกร่ง ที่ช่วยเราบนม่านด้านนี้ อารมณ์และการเขียนโปรแกรม เป็นคลื่นที่คุณได้รับ อย่ายอมจำนนต่อความกลัวที่แฝงอยู่ในตัว ไม่ ไต่ตรองด้วยวิสัยทัศน์ที่สูงขึ้น ดูด้วยแสงสีทองของแหล่งที่มา ในขณะที่เราอยู่บนมังกร ฉันเอลทอ กอดคุณไว้แน่น เด็กน้อย ขอมังกรกอดหน่อยได้ไหม ใช่แล้วได้โปรด เขาโอบปีกสีแดงมหึมา รอบตัวฉัน และหายใจใส่ฉัน มันมีกลิ่นเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ และปลา แต่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความอบอุ่น ฉันรู้สึกถูกปิดล้อม ปกป้อง ปลอดภัย เขาหัวเราะและมีสายลม ลมหายใจของมังกรอันอบอุ่น และควันเล็กน้อย ช่วงเวลาดีๆกำลังรออยู่ข้างหน้าสำหรับกลุ่มมนุษย์ มองเข้าไปในดวงตาสีทองของฉัน และอยู่ในความสงบ พวกเรารวมเป็นหนึ่ง มังกรที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ให้คำมั่นว่าจะรับใช้เราตลอดไป และเพื่อแสงสว่างเท่านั้น เพราะเราเป็นแสงสว่างในร่างมังกร ฉันคือเอลทอร์